สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสิพามาเที่ยวจีนเนาะค่ะ มาเบิ่งพื้นฐานของประเทศจีนเนาะค่ะ ไปเลาะหม่อง สิพาไปเที่ยวหม่องเป็นชนบทของประเทศจีนเนาะค่ะ อันนี้ออกจากเมืองมาแล้ว เพิ่นก็สิพาไปฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เพิ่นค่ะ ไปเบิ่งฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เพิ่นว่ามันสิเป็นแบบใด ใหญ่บ่ กะให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้เส้นทาง อันนี้ก็ยังบ่ทันฮอด ยังบ่ทันได้ถึงเนาะค่ะ อันนี้มันเป็นเส้นทางสองขอบข้างนี่ เพิ่นสิเฮ็ดนาคือกันจ้ะ เพิ่นปลูกข้าวเด้ค่ะนั่นน่ะ เพิ่นปลูกข้าวจ้า เพิ่นก็สิพาไปเลาะ เฒ่าแก่พาไปเลาะบ้าน สวนฟาร์มเนาะค่ะ ฟาร์มเพิ่นนี่สิเป็นแบบว่าไร่ส้ม มันสิเป็นสวนส้มเนาะค่ะ ใกล้สิถึงแล้วล่ะจ้ะ มักสองขอบข้างนี่เด้ เพิ่นก็เฮ็ดคือกันล่ะจ้ะกับบ้านเฮา เพิ่นจะเฮ็ดสวนส้มเนาะทางนั้น เพราะว่าอากาศเย็นเย็น อากาศมันเย็นหลาย สำหรับน้ำที่แนมเห็นนี่เพิ่นเลี้ยงหอยไข่มุกเนาะค่ะ ที่เป็นแถวเป็นแถวนี่เพิ่นเลี้ยงหอยไข่มุกจ้ะ ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ